ลงทะเบียนแจกเงิน 3,000 บาท เริ่มใช้สิทธิ์ 1 กรกฎาคมนี้ ข่าวนี้จริงหรือไม่มาดูกันนะครับ กับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 22 มิถุนายน 2568 นะครับ มีบอกว่าลงทะเบียนแจกเงิน 3,000 บาท ตัวเงิน 3,000 บาทใช่ แต่การแจกเงินนี้จะพูดว่าแจกเงินก็ไม่ใช่ 100% นะครับ รัฐบาลจะให้เงินช่วยเหลือสูงสุด 3,000 บาทนั่นเองครับ โครงการที่ว่านี้สตางค์ไปค้นหาแล้วนะครับ มีแค่โครงการเดียวที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ 1 กรกฎาคมนี้ ก็คือโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนั่นเองครับสำหรับเงิน 3,000 บาทตรงนี้นะครับ รัฐบาลเนี่ยจะ อยากให้คนไทยเนี่ยได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ แล้วรัฐบาลก็จะมีการสมทบค่าโรงแรมสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนนั่นเองนะครับ ซึ่ง เงิน 3,000 บาทตรงนี้เนี่ยเป็นการช่วยเหลือ ออกครึ่งหนึ่งจากที่เราจ่ายแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่าย ไม่ใช่เป็นการแจกเงิน 3,000 บาทแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลก็จะมีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวผ่านคูปองดิจิทัลด้วยนะครับให้คุณใช้ในร้าน ต่างๆที่เข้าร่วมโครงการนี้ครับ ซึ่งจะมีการเปิดลงทะเบียนเนี่ยน่าจะคาดว่านะครับภายในสิ้นเดือนนี้สำหรับประชาชนทั่วไป แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้กับผู้ประกอบการที่อยากเข้าร่วมโครงการเนี่ยได้ลงทะเบียนแล้ว และก็จะเริ่มใช้สิทธิ์โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับ ประมาณเริ่มต้น 1 กรกฎาคมปี 68 นี้นะครับ อันนี้คือข่าวล่าสุดนะวันนี้ หากว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะอัปเดตให้ในอนาคตนะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยจะไปตามข่าวให้นะ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube